สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะครูหลิวขอมาแชร์สูตรปิดการขาย CLOSE นะคะ คลิปที่แล้วครูหลิวแชร์ตัว C ไปแล้วก็คือ Compare นะคะ คลิปนี้นะคะครูหลิวขอแชร์ตัว L ค่ะ ตัว L คืออะไรคะ ก็คือไฟจราจรค่ะ เราจะปิดใช้สูตรนี้ปิดการขายนะคะ เราเปิดใจลูกค้าไปแล้ว เสนอการขายไปแล้วมาถึงสูตรปิดการขาย ลองมาฟังดูนะคะเผื่อจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยค่ะ L เท่ากับไฟจราจรนะคะ เวลาที่ออกจากบ้านไปทำงาน เราจะต้องรอให้สัญญาณไฟจราจรทุกแยกเป็นไฟเขียวก่อนไหมคะ ก่อนใช่ไหมคะ จึงจะสามารถออกจากบ้านได้ใช่ไหม เช่นเดียวกัน ในชีวิตของเราถ้าต้องรอให้พร้อม 100% เราอาจไม่มีโอกาสทำหลายสิ่งหลายอย่างในชีวิตได้ค่ะพี่ ยกตัวอย่างเช่น การผ่อนบ้าน การผ่อนรถ เราต้องรอให้พร้อมก่อนหรือไม่คะพี่ แต่คนเรายอมที่จะเสียดอกเบี้ยใช่ไหมคะ เป็นไปได้ไหมคะว่าถ้าคนเราทำในสิ่งที่ไม่พร้อมอยู่แล้ว แต่ถ้าสิ่งนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากพอ เราก็จะเริ่มทำในตอนนี้ที่ยังไม่พร้อมค่ะพี่ ไม่ทราบว่าอนาคตครอบครัวสำคัญมากไหมคะพี่ เรามีโครงการที่ดีสามารถรองรับอนาคตของครอบครัวพี่ค่ะ ถ้าอย่างนั้นไม่พร้อมก็ต้องเริ่มเพื่ออนาคตที่ดีของครอบครัวเรานะคะพี่ สะดวกที่จะจ่ายเป็นเช็คหรือเงินสด หรือโอนเข้าในบัญชีธนาคารของบริษัทดีคะพี่ อันนี้คือสูตรปิดการขายเปรียบเทียบสัญญาณไฟจราจรว่า ถึงแม้ว่าวันนี้เราไม่พร้อมอะไรก็ช่างนะคะ ที่มันมีความจำเป็นมากพอค่ะ เราไม่ต้องรอให้พร้อมก่อนก็ได้ อย่างเราผ่อนบ้านผ่อนรถ เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีเงินสดก่อนถูกไหมคะ เพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิต เราก็เปรียบเทียบว่ากรมธรรม์ประกันชีวิตก็เป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องมีไว้ เพราะอะไรรู้ไหมคะว่าวันนี้ถ้าเกิดจากไปขึ้นมา จากไปก่อนวัยอันควร ใครจะมารองรับค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้น ประกันชีวิตเป็นสัญญาเงินสดที่รอวันส่งมอบแน่นอน บทปิดการขายนี้ไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุดแน่นอน เพื่อจะเป็นประโยชน์ให้กับน้องๆนะคะ ไม่มากก็น้อยนะคะ แต่การออกไปเป็นประโยชน์ให้กับลูกค้า สิ่งสำคัญที่สุดคือลูกค้าของเราต้องได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ แล้วลูกค้าของเราต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุดค่ะ ไว้เราเจอกันในคลิปหน้านะคะครูหลิวจะมาพูดถึงตัว O ค่ะ ไว้เจอกันค่ะ สวัสดีค่ะ